ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผู้เชี่ยวชาญทุกคนที่เคยผจญภัยในสนามรบเพลิงต่างเคยได้ยินเรื่องราวของปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตี้จริง ท้ายที่สุดแล้วสนามรบเพลิงก็มีต้นกำเนิดมาจากเขา หนึ่งพัน ปีก่อนเขาถูกโจมตีโดยแปดมาควิสและหลอดทั้งสามร้อยยี่สิบสองคนในสนามรบเพลิง ทั้งสองฝ่ายได้เสียชีวิตลงการต่อสู้นั้นเป็นตำนานในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ผู้เฒ่าร่างผอมเพรียวอ้างว่าเขาคือปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตี้จริงเขาจับตัวข้าได้อย่างง่ายดายไม่ว่าข้าจะดิ้นรนเพียงใด ความแข็งแกร่งของเขาต้องเหนือกว่ามาควิสผู้เชี่ยวชาญที่ยิ่งใหญ่อย่างเขาปรากฏในสนามรบเพลิง ใช่ เขาต้องเป็นตี้จริง เจียงวู่เฉิงคิดอย่างรวดเร็วเขานึกถึงการต่อสู้ในตำนานที่สนามรบเพลิงเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน ตี้จริงถูกสันนิษฐานว่าเสียชีวิตเพราะเขาหายตัวไป ในขณะที่มาควิสทั้งแปดและหลอดสามร้อยยี่สิบสองเสียชีวิตอย่างไรก็ตามไม่มีใครเห็นถึงการตายของปีศาจตี้จริงและไม่เคยพบศพของเขา เป็นที่น่าเชื่อถืออย่างยิ่งว่าตี้จริงยังมีชีวิตอยู่ เมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งที่น่าประหลาดใจของชายชราเจียงวู่เฉิงเชื่อกว่าเก้าส่วนว่าเขาคือตี้จริง เมื่อรู้ถึงตัวตนของเขาเจียงวู่เฉิงกลายเป็นไม่สบายใจ ตี้จริงได้รับการยอมรับว่าเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนเนื่องจากการสังหารอย่างบ้าคลั่งที่เขาได้กระทำ นั่นเป็นสาเหตุที่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากร่วมมือกันเพื่อโจมตีเขาในขณะที่เขายืนอยู่ต่อหน้าปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้ เขาเป็นห่วงว่าตี้อาจฆ่าเขาเพียงเพราะไม่ชอบในรูปร่างหน้าตาของเขา หรืออาจฆ่าเขาเพียงเพราะความรู้สึกหากตี้จริงต้องการจะฆ่าเขาเจียงวู่เฉิงจะไม่สามารถต้านทานได้อย่างแน่นอน เจียงวู่เฉิงตื่นตัวอยู่ตลอดราวกับว่าเขาสามารถอ่านใจของเจียงวู่เฉิงได้ ตี้จริงมองเจียงวู่เฉิงด้วยสายตาที่เย็นชาและเย้ยหยัน มั่นใจเถอะข้าจะไม่ฆ่าเจ้าในตอนนี้ ในตอนนี้เจียงวู่เฉิงเลิกคิ้วของเขา เจ้าหนูให้ข้าถามเจ้าสักคำหากเจ้าตอบด้วยความสัตย์จริงและข้าพึงพอใจกับคำตอบนั้น ข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้า ตี้จริงพูดอย่างเยือกเย็นโปรดถาม เจียงวู่เฉิงตอบอย่างใจเย็น เขารู้ว่าตี้จริงได้ถูกกักขังไว้ในคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้จากเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้วยเหตุผลบางอย่าง เจ้าหนูเจ้าไปหาพิษดวงใจเหมันมากจากที่ไหน ตี้จริงจ้องไปยังเจียงวู่เฉิงพิษดวงใจเหมัน ในตอนนี้เจียงวู่เฉิงเข้าใจถึงเหตุผลที่ตี้จริงจับเขามา ด้วยความคิดนี้เขาก็ตอบตามความจริง ข้าได้มาโดยกลั่นมันมาจากร่างกายของใครบางคน กลั่นมัน ตี้จริงตกตะลึงนิดหน่อย เจ้ารู้วิธีกลั่นพิษดวงใจเหมัน ด้วยเหตุผลที่พิเศษบางอย่างข้าจึงสามารถกลั่นมันได้ แต่ก็เป็นเพียงส่วนที่เล็กน้อยเท่านั้น เจียงวู่เฉิงกล่าวตี้จริงยังคงถามต่อไป เจ้ามีความสัมพันธ์อะไรกับคนที่โดนพิษดวงใจเหมัน เจียงวู่เฉิงกล่าว อืม เจียงวู่เฉิงลังเลก่อนจะตอบว่า เราเป็นเพื่อนกัน นางเคยช่วยข้าไว้ครั้งหนึ่งและข้าก็ช่วยนางชำระล้างพิษอีกด้วยข้าเข้าใจ ตี้จริงพยักหน้าและพูดพึมพำ ไม่น่าแปลกใจที่ข้าสามารถรู้สึกถึงออร่าของนายน้อยจากเจ้า ข้าเดาว่านายน้อยของข้าคงจะมอบคำปฏิญาณให้แก่เจ้า คำปฏิญาณเจียงวู่เฉิงนึกถึงหยกที่เล้งรู่เฉิงมอบให้แก่เขา เล้งรู่เฉิงกล่าวว่าเขาสามารถทำลายหยกนี้ทิ้งได้หากเขาตกอยู่ในอันตราย นายน้อย เจียงวู่เฉิงมองตี้จริงด้วยสีหน้าประหลาดและถามขึ้น นางเป็นนายน้อยของท่านใช่ ตี้จริงพยักหน้ารอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าที่ยับย่นของเขา ตี้จริงกล่าวต่อ เจ้าหนูมายืนใกล้ๆ เจียงวู่เฉิงขมวดคิ้วและลังเล เจ้าหนุ่มไม่ต้องกลัวตั้งแต่นายหนุ่มของข้าให้คำปฏิญาณแก่เจ้า เจ้าจะต้องมีสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเจ้า มันจึงเป็นเรื่องธรรมชาติที่ข้าจะไม่สังหารเจ้าไม่ว่ากรณีใด ถ้าข้าต้องการจะฆ่าเจ้าข้าสามารถทำมันได้แม้ว่าเจ้าจะอยู่ห่างออกไปเป็นพันไมล์ ตี้จริงพูดด้วยรอยยิ้มเมื่อระลึกได้ว่าตี้จริงได้จับเขามาแล้ว เจียงวู่เฉิงก็ฝืนยิ้มแน่นอนว่าด้วยทักษะที่น่าทึ่งของตี้จริง เขาสามารถฆ่าเจียงวู่เฉิงได้ไม่ว่าจะซ่อนตัวอยู่ที่ใด เจียงวู่เฉิงสลัดความลังเลและเดินไปยืนอยู่ต่อหน้าตี้จริง ข้าไม่ได้คุยกันใครมานานกว่าพันปี ตี้จริงถอนหายใจ กว่าพันปี เจียงวู่เฉิงรู้สึกประหลาดใจ ท่านอยู่ที่คฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้มานานแล้วหรือ ถูกต้อง ตี้จริงพยักหน้าและถอนหายใจ ข้าได้ทำสมาธิอยู่กับเต๋าแห่งการสังหาร เมื่อหนึ่งพันปีก่อนมีบางอย่างผิดปกติเมื่อข้าเข้าใจมัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าสังหารคนบริสุทธิ์มากมายข้าได้บ่มเพาะอยู่ในคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ ข้าอยู่มานานกว่าพันปี อย่างนั้นหรือ เจียงวู่เฉิงรู้สึกตกใจ ทุกคนในสนามรบเพลิงกล่าวว่าที่จริงปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ถูกสังหาร หนึ่งพันปีก่อนเขาสังหารผู้บริสุทธิ์นับไม่ถ้วน ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นโกรธแค้นและตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับเขา ไม่มีใครรู้เหตุผลของการสังหารอย่างบ้าคลั่งของตี้จริง มีข่าวลือว่าท่านตายไปแล้ว พร้อมกับผู้เชี่ยวชาญที่ทำร้ายเจ้าเจียงวู่เฉิงหัวเราะตายลงพร้อมกับพวกเขาแมลงเหล่านั้นที่จริงเย้ยหยันแม้ว่าข้าจะได้รับผลจากดวงใจปีศาจและมีความแข็งเหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหล่าแมลงในขอบเขตเมคาก็ไม่สามารถทำร้ายข้าได้เห็นได้ชัดว่าตี้จริงไม่ได้ใส่ใจในตัวตนของขอบเขตเมคาเมื่อได้ยินเช่นนั้นเจียงวู่เฉิงนั้นแทบจะไม่เชื่อถือตี้จริงเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เหนือกว่าขอบเขตเมคาแน่นอนเขาอาจจะแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิทั้งสิบของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ข้าสงสัยว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าสามบรรพชนหรือไม่เจียงวู่เฉิงคิดอย่างหวาดหวั่นเนื่องจากตี้จริงทรงพลังอย่างมากแล้วเล้งรู่เฉิงล่ะนายน้องของตี้จริงความแข็งแกร่งที่น่าเหลือเชื่อระดับไหนที่นายท่านของตี้จริงดำรงอยู่ผู้อาวุโสข้าขอถามท่านว่าท่านและนายน้อยของท่านคือใครเจียงวู่เฉิงอดไม่ได้ที่จะถามเจ้าอยากรู้ตี้จริงมองไปที่เขาและยิ้มเล็กน้อยฟังซะข้าคือเจ็ดเทพสงครามที่อยู่ภายใต้คำสั่งของจักรพรรดิเซียวแห่งถึงตะวันออกเจ็ดเทพสงครามภายใต้การบังคับบัญชาของจักรพรรดิเซียวแห่งราชวงศ์ถังเจียงวู่เฉิงรู้สึกประหลาดใจเขาเคยได้ยินชื่อถังแห่งตะวันออกมันเป็นอาณาจักรที่คละคลุ้งไปด้วยโลหิตของทวีปหนานหยางเจียงวู่เฉิงได้ผจญภัยในที่แห่งนั้นมาระยะเวลาหนึ่งแต่เขาไม่เคยได้ยินเรื่องของจักรพรรดิเซียวแห่งถังแห่งตะวันออกหรือเทพสงครามทำไมเจ้าไม่เข้าใจงั้นหรือตี้จริงมองเขาด้วยความสนใจผู้อาวุโสที่เคารพข้ารู้จักถังแห่งตะวันออกข้าเพียงเคยแต่ได้ยินว่ามีราชาที่ลึกลับแต่ข้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับจักรพรรดิเซียวหรือเทพสงครามเจียงวู่เฉิงขมวดคิ้วและกล่าวขึ้นถังแห่งตะวันออกที่เจ้ารู้จักนั้นแตกต่างจากที่ข้าพูดถึงโดยสิ้นเชิงที่จริงหัวเราะคนที่เจ้ารู้จักนั้นถูกสร้างขึ้นโดยเจ้านายของข้าสำหรับคนที่แท้จริงเจ้าไม่เคยเห็นมันแม้แต่น้อยหากเจ้ามีโอกาสในอนาคตเจ้าจะได้รู้จักกับถังที่รุ่งเรืองเจียงวู่เฉิงตกตะลึงจนพูดไม่ออกถังแห่งตะวันออกในทวีปหนานหยางเป็นอาณาจักรแห่งการสังหารและแคว้นแห่งความตายแต่ถังแห่งตะวันออกที่เอตี้จริงพูดถึงคือโลกที่รุ่งเรืองอืมมันไม่มีประโยชน์ที่จะอธิบายให้เจ้า เจ้าหนู ตี้จริงกล่าวพร้อมกับโบกมือของเขา เจียงวู่เฉิงหยุดพูดเมื่อความสนใจของเขาหันไปยังคนอีกคนในห้องโถง ผู้อาวุโสเขาคือใคร เจียงวู่เฉิงมองไปที่ชายชราที่มีผมและหนวดคราสีขาวซึ่งเห็นได้ว่าเขาได้ตายลงไปแล้วหลายปีเขาเป็นเจ้าของคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ที่จริงกล่าวเจ้าของคฤหาสน์ถ้ำเจียงวู่เฉิงรู้สึกประหลาดใจข้าคิดว่ามันถูกสร้างโดยท่านไม่อย่างแน่นอนที่จริงพูดพร้อมกับยกริมฝีปากข้าจะตายอยู่แล้วทำไมข้าถึงต้องสร้างคฤหาสน์ถ้ำอีกเล่าเขาคือปรมาจารย์หุ่นเชิดดูเหมือนว่าเขาจะโด่งดังในดินแดนศักดิ์สิทธิ์จากข้อมูลที่เขาทิ้งไว้เขาอ้างว่าเขาเป็นผู้สร้างหุ่นเชิดตัวแรกในดินแดนศักดิ์สิทธิ์สร้างหุ่นเชิดตัวแรกในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจียงวู่เฉิงรู้สึกทึ่งนี่เป็นสิ่งที่พิเศษโชคไม่ดีไม่ว่าหุ่นเชิดของเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดชีวิตของเขาก็มีขีดจำกัดเมื่อได้ต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเมฆาในหุบเขาเพลิงข้าค้นพบคฤหาสน์ถ้ำดังนั้นข้าจึงเลือกที่แห่งนี้เพื่อบ่มเพาะอย่างเงียบๆที่จริงกล่าวห้องโถงนี้เป็นแกนกลางของคฤหาสน์ถ้ำซึ่งเขาได้ทิ้งโอกาสทั้งสี่ไว้ให้ผู้เชี่ยวชาญในอนาคตมันยังไม่ถูกค้นพบเจ้าโชคดีที่ข้าพาเจ้ามาที่นี่โอกาสทั้งสี่ดวงตาเจียงวู่เฉิงสว่างขึ้นทันทีเจ้าหนูมันเร็วเกินไปที่จะเจ้าจะตื่นเต้นโอกาสทั้งสี่นั้นมาพร้อมกับบททดสอบการทดสอบทั้งสามนั้นเกี่ยวกับการสร้างหุ่นเชิดขณะที่เจ้าข้าคิดว่าเจ้าคงไม่เชี่ยวชาญในด้านนั้นที่จริงมองไปที่เขา ในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังซึ่งอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ถ้ำมานานกว่าพันปีที่จริงนั้นรู้ทุกอย่างภายในคฤหาสน์ถ้ำเจียงวู่เฉิงฝืนยิ้มสร้างหุ่นไม่เชี่ยวชาญเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยแค่นั้นเองถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสทั้งสี่แต่เจ้าก็สามารถได้รับมากที่สุดเพียงหนึ่งเท่านั้นข้าเองก็สงสัยว่าเจ้าจะทำมันได้หรือไม่ที่จริงเย้ยหยันเจ้าหนู มากับข้าอย่างน้อยก็ยังพอมีโอกาสแม้มีขนมปังเพียงครึ่งก้อนแต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยเจียงวู่เฉิงกล่าวขณะที่ยักไหล่เขาตามตี้จิงเข้าไปในห้องลับถัดจากห้องโถงบททดสอบอยู่ในห้องลับตี้จิงกล่าวขณะที่เขามองดูเจียงวู่เฉิงถ้าเจ้าผ่านบททดสอบนี้เจ้าจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าเจียงวู่เฉิงฝืนยิ้มและก้าวไปข้างในโดยไม่คิดอะไร เขาเห็นพื้นดินว่างเปล่าที่มีร่างสูงตระหง่านอยู่ตรงกลางหุ่นเชิดนักสู้เจียงวู่เฉิงไม่แปลกใจที่จะเห็นมันปรมาจารย์หุ่นเชิดอ้างว่าเขาเป็นผู้สร้างหุ่นเชิดคนแรกในดินแดนศักดิ์สิทธิ์และได้สร้างคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ขึ้นมาเขาเติมเต็มคฤหาสน์ถ้ำด้วยหุ่นเชิดนักสู้ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะใช้หุ่นเชิดนักสู้เป็นบททดสอบของเขา หุ่นเชิดนักสู้เปิดตาของมันขึ้นและมองดูเจียงวู่เฉิง ขอบเขตนักบุญ หุ่นเชิดนักสู้ถามด้วยความประหลาดใจ อืม เจียงวู่เฉิงเลิกคิ้วและพูดว่า หุ่นเชิดนักสู้ที่มีสติปัญญา หุ่นเชิดนักสู้นั้นมีอยู่สองประเภท คือหุ่นเชิดที่มีสติปัญญาและไม่มีสติปัญญา พวกเขาแตกต่างกันมากหุ่นเชิดนักสู้ที่มีสติปัญญานั้นฉลาดพอๆกับมนุษย์ แต่โดยทั่วไปพวกมันมักจะไม่ค่อยแข็งแกร่ง หุ่นเชิดนักสู้ที่ไม่มีสติปัญญานั้นจะแข็งแกร่งกว่ามากตัวอย่างเช่นหุ่นเชิดโลหิตของเจียงวู่เฉิงและหุ่นเชิดนักสู้ตัวอื่นๆที่เขาพบในพื้นที่ภายในและภายนอกของคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ นักรบเผ่ามนุษย์เจ้าเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบนักบุญดังนั้นข้าจะจำกัดพลังการต่อสู้ของข้าให้อยู่ในระดับขอบเขตนักบุญ ตราบใดที่เจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ เจ้าจะได้รับโอกาสของนายท่านออกไปจากห้องลับแห่งนี้ หุ่นเชิดนักสู้ในชุดสีน้ำเงินกล่าวเจียงวู่เฉิงพยักหน้าเล็กน้อย เจ้าพร้อมหรือยัง หุ่นเชิดจ้องไปที่เจียงวู่เฉิง ทันทีที่มันพูดจบมันก็พุ่งไปด้านหน้าทันทีหุ่นเชิดพุ่งไปข้างหน้าเหมือนการจุดระเบิด พร้อมกับขวานยักษ์ที่ปรากฏขึ้นในมือเขาเหวี่ยงมันเข้าใส่เจียงวู่เฉิงอย่างรุนแรง ขวานยักษ์ตัดผ่านอากาศด้วยพลังอันยิ่งใหญ่และทิ้งพายติดตามไว้ในความว่างเปล่า ทักษะขวานที่ยอดเยี่ยม เจียงวู่เฉิงยิ้มเล็กน้อย เขารู้ว่าหุ่นเชิดนักสู้ที่มีสติปัญญาสามารถใช้ทักษะได้ ซึ่งต่างจากหุ่นเชิดไม่มีสติปัญญาที่สามารถใช้ได้แต่เพียงความแข็งแกร่งทางร่างกายเท่านั้น เจียงวู่เฉิงเริ่มโต้คืน เขาวาดดาบของเขาและต้านทานขวานยักษ์ที่พุ่งเข้าหาเขา คลง หลังจากการปะทะอย่างดุเดือดหุ่นเชิดยังคงกวัดแกว่งขวานยักษ์อย่างต่อเนื่องเพื่อโจมตีกดดันเจียงวู่เฉิง เจียงวู่เฉิงยกดาบขึ้นเพื่อต้านทานในขณะที่คิดด้วยความประหลาดใจ พลังของหุ่นเชิดตนนี้อยู่ที่ระดับขอบเขตนักบุญ อย่างไรก็ตามทักษะขวานของนั้นละเอียดอ่อนอย่างมาก มันคือการทดสอบของปรมาจารย์หุ่นเชิดมันจะเป็นไปไม่ได้สำหรับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญที่จะเอาชนะหุ่นเชิดที่อยู่ในระดับหลอดริเริ่ม อย่างไรก็ตามมันไม่ยากสำหรับเจียงวู่เฉิง เนื่องจากเขาสามารถต่อสู้กับหลอดชั้นกลางสองคนได้ในเวลาเดียวกัน เจียงวู่เฉิงเริ่มโจมตีอย่างรวดเร็ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ